มนะมะ
พอนะแม่
ปลื้อเหลาจัง
กูบาแต่กำเรกเลย
ใช่
โฮมนะมะ
พอ นะแม่
ปล่อยไปตาปากแว้งมันเล่นไม่จัดจัง
กับปะ
แคบแพ้
ไม่กดเรื่องกันเลย
วากับปะ
ว่าแคบแพ้
ใกล้เก่งเป เก่งเปจริง
ปฏิเทเทนะ
ปฏิทาทาคา
ไม่ตรงตัวเดียว ออกมันต้อน ไม่ต้องตาม
ปฏิเทเทนะ
ปฏิทาทาคา
คารามังตุสัง
คลมันทุสัน
โอมสังคัง
หอมสันคัน
คันตูจัง
คันโจจัง
ไม่ต้อง โอมสังคัง
หอมสันคัน
เคยเป็นหรือยัง
เป็นแล้ว